ลูกสาวชาวไทยตามหาพ่อชาวญี่ปุ่นหลังพลัดพราก 27 ปี ไอซ์หรือญี่ปุ่น สาวนครศรีธรรมราชวัย 27 ปี เธอเติบโตมากับตายายและแม่ที่ดูแลเธออย่างดีไม่ขาดตกบกพร่องค่ะ แต่เมื่อผ่านวัยเยาว์เข้าสู่วัยผู้ใหญ่ที่เข้าใจคำว่าชีวิตมากขึ้น เธอก็อยากเจอพ่อแท้ๆสักครั้งในชีวิต
เธอโพสต์เรื่องราวลงโซเชียลเมื่อ 2 ปีที่แล้ว เราไม่ได้เจอกันมา 25 ปีแล้วนะป๊า
หนูยังคิดถึงป๊ามาก และไม่เคยโกรธป๊าเลย คงมีเหตุผลที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ป๊ารู้ไหม หนูดูรูปนี้ทีไร มันทำให้หนูมีความอบอุ่นทุกครั้งเลย รูปนี้ป๊าคงโอบกอดหนูด้วยความรัก รอยยิ้มที่ป๊ายิ้มออกมา มันทำให้หนูสดใสทุกวันที่ท้อ และสิ้นหวังตลอดเลย หนูไปตามหาป๊าที่ญี่ปุ่นทุกปี ไปทุกที่ที่แม่บอกว่าเคยอยู่กับป๊าเราอาจจะเดินสวนกันก็ได้นะ รอหนูหน่อย ให้หนูได้เจอป๊าสักครั้ง ไม่เรียกร้อง ให้มาดูแลหนูเลย แค่อยากรู้ว่าป๊าสบายดีไหม แข็งแรงหรือเปล่า ขอให้เราได้เจอกันไม่ว่ารูปแบบไหน ไอ้รักป๊านะ เธอบอกกับอีเต้ยอีจันว่า 27 ปีที่แล้ว แม่เคยไปอยู่กับพ่อที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น และเคยใช้ชีวิตด้วยกันที่จังหวัดภูเก็ต แต่มีเหตุที่ทำให้ทะเลาะกันและขาดการติดต่อหลังแยกทางกันไป เธอรู้เพียงว่าพ่อชื่อนายชินฮิราโมริ อายุ 54 ปี และมีภาพถ่ายของพ่อที่ถ่ายคู่กับเธอในวัยแบบเบาะไว้ดูต่างหน้ายามคิดถึง นามสกุลที่เธอใช้ก็ยังเป็นนามสกุลของพ่อค่ะ ปัจจุบันแม่ของเธอยังคงอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ก็พยายามตามหาพ่ออยู่ตลอด เพื่อสานฝันให้ลูกได้เจอกับพ่อสักครั้ง แต่เธอบอกว่าค่อนข้างยากค่ะ เพราะประเทศญี่ปุ่นมีคนชื่อนามสกุลซ้ำกันเยอะ และระบบการทำงานต่างจากที่ประเทศไทยมาก เธอบอกว่าอยากเจอพ่อสักครั้ง หากพ่อยืนอยู่ตรงหน้าคงไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่าการได้กอดพ่อสักครั้งค่ะ นี่คือสิ่งที่เธออยากทำ หากวันหนึ่งมีปาฏิหาริย์ที่พ่อมายืนอยู่ตรงหน้า และแม้จะยากแค่ไหน เธอก็ยังยืนยันว่าจะพยายามตามหาพ่อต่อไปค่ะ ฝากชาวอีเต้ยอีจันช่วยแชร์ออกไปอีกแรง เพื่อสานฝันให้ลูกสาวคนนี้ได้เจอกับพ่ออย่างที่ตั้งใจ เป็นกำลังใจให้คุณไอซ์นะคะ